ตัวนี้บั้งไฟใหญ่นะครับ บั้งน่าจะบั้ง หกโลนี่นะครับ น่าจะหกโลเป็น บั้งไฟ ใหญ่ที่สุดนะครับของงานนี้ บั้งไฟใหญ่ที่สุดของงานนี้ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ จุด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 ขึ้นไป จะทำให้ฝนตกนะครับ ถ้าจุดจุดจุดขึ้นไปถ้าฝนตกนี่ก็โอเคสุดยอดเลย ไม่แน่ใจว่ามันจะตกหรือเปล่า เด็กๆก็ชอบนะครับงานนี้เด็กๆชอบมาก
โอ้ได้กันได้กัน ได้กัน นี่นี่บังนี้บังเขียวบังเขียว
เดียวเห็นฮอตเดียวหาฮอตบ่เห็น
ได้กัน
ที่ประเทศลาวนะครับที่ บ้านทุ่นลัวท่ากอกนะครับ ที่เมืองปากงึมนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ลุงพลคนเวียงจันทร์ได้ มานะครับมาเที่ยวดู พา ครูบาอาจารย์นะครับพาญาท่าน พาหลวง พ่อพาญาท่านพระอาจารย์ท่านมา ฉันเพลนะครับ ฉันเพลที่งานบุญบั้งไฟนะครับอ้าว ที่ยืนมีเต็มเลยแต่มายืนบังหน้าซะแล้ว นะครับ
จับอยู่ด้วย โอ้ยบ่ได้จับยากดอก
ว่าตายก็ตายมันไม่มีราคาอย่างไรวะกันนั้นนะ
มัดบั้งไฟ
มึงนากินเราจะไปเนี่ยมันขอทานอ่ะ จะได้ แถวเฮีย
จับจ้วนเลยนะ
การจุดก็ใช้แบตเตอรี่หนึ่งลูกนะครับสีดำที่ตั้งอยู่ด้านซ้าย
โอ้บางนี้เขาก็ร้อย ร้อยสาวนี่ได้ ก็เป็นล้านเป็นล้านอยู่
หกกิโลนะครับ ลูกนี้หกกิโล
เอาทางนี้ไม่จุดไงดี ไม่จุดแล้ว
ดูนะครับดูด้วยกันว่ามันจะเป็นยังไง
ครูบาเพิ่นเอามานำ เออครูบา เอาเฮ็ดตะลากได้
ไอ้บั้งไฟคนไหนจูดไม่ขึ้น
มีชิดตัวละ แล้วไก่ร้อยสี่สิบห้าเลยทีนึงละ
ทิ้งลงหนองเลยครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ปั๊บไม่
แต่บางยานยังไกลแล้วร้อยหกสิบ
เตรียมนะครับเตรียมนะครับ
บางยาน ร้อยหกสิบสี่ มาร้อยเท้าขึ้นไป โอ้ย
เอาบั้งไฟไปแล้วมึงรับผิดชอบบ่หลอนไปทาสไลด์เขาแม่
เตรียมนะครับ โอ้ทาน้ำมันนะครับ <laughs> ทาน้ำมันก่อน กลัวมันจะ <laughs> ไม่ลื่นครับ ปกติก็จะไม่เป็นไรนะครับ เรามัดใส่แน่นๆด้วยเพราะว่าบั้งไฟมันแรงอยู่แล้ว ถ้ามันแรงทันทีมันจวดไปเลยครับ เด็กๆเยอะมาก มาแล้วครับ ตอนนี้มาแล้วครับ จุดอย่างไรครับ มาดูกันนะครับว่าลูกนี้หรือบั้งไฟบั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นบั้งใหญ่ที่สุดในงานครับ แห่จูดบูชานะครับตามฮีตคองประเพณีนะครับของชาวลาวแล้วก็ชาวอีสานนะครับ เขตอ่าริมโขงส่วนมากจะเป็นเขตริมโขงนะครับที่จัดงานบั้งไฟประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเขตชานเมือง มันไม่ค่อยมีบ้านเรือนของประชาชนมากสักเท่าไหร่นะครับ เลยจึงสามารถอ่าจุดได้นะครับ แล้วก็เขตภูนะครับในการจุด เตรียมแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
โลโล
หนึ่งนะครับ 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 เอาละครับ เบอร์สิบห้านะครับ
ฮัลโหล อ้าวซ้ายขวาปลอดภัย ถุงแดงลงถุงเขียวขึ้นหนึ่ง
เบอร์สิบห้านะครับ
สองสามโอ้อ้าวติดฐานนิดหน่อยอ้าวพอไปลำดับให้เบิ่งอีกแล้วบาดนี้โอ้ยบังไฟติดฐาน
ไม่เห็นเลยนะครับ
อ้าวตาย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 โอ้
แดดมากนะครับ แนมไม่เห็นนะครับ ควันฟุ้งเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด
มันก็เบิดเลยแห้งเลยบังไฟติดฐานมันเบิดแห้งอยู่
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ